ครูพิมพ์นะคะจะมาสอนนะคะภาษาอังกฤษนะคะในเรื่องของ pronouns นะคะ pronouns ก็คือคำสรรพนามนะคะ ในหัวข้อนี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่อง subject pronouns นะคะ หรือที่เรียกว่าบุรุษสรรพนามนะคะ โดย subject pronouns เนี่ยเราจะใช้นะคะ เรียกแทนคำนามนะคะ ได้แก่คนสัตว์สิ่งของสถานที่นะคะ เป็นสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูด ผู้ฟังและผู้ที่ถูกกล่าวถึงค่ะ ค่ะ subject pronouns เนี่ยเป็นคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะคะ โดยที่วันนี้คุณครูเนี่ยจะสอนนักเรียนด้วยกันทั้งหมด สี่ คำค่ะ ค่ะคำแรกนะคะคือคำว่า I ค่ะ I นะคะ ความหมายก็คือ ผม ฉัน ดิฉัน หนู ใช้แทนตัวผู้พูดนะคะ Second word คำที่สองนะคะ you you มีความหมายก็คือคุณนะคะ ใช้แทนผู้สนทนานะคะ กับคนที่เราพูดด้วยค่ะ Next คำที่สามนะคะ คือคำว่า he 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 มีความหมายคือคำว่าเขานะคะ ใช้แทนบุคคลอื่นที่เราพูดถึงนะคะ ที่เป็นเพศชายค่ะ The last one คำสุดท้ายนะคะ คือคำว่า she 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 มีความหมายก็คือเธอหรือว่าหล่อนนะคะ ใช้แทนบุคคลอื่นที่เราพูดถึงที่เป็นเพศหญิงค่ะ